สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องปองไปสบายดีกันสุขสุขนทักทายพี่น้องทั่วโลก ทักทายไปยังสปป.ลาวนำนะคะ ทักทายไปหา FC ทั้งพม่ากัมพูชาเวียดนามนำเด้อนะคะ ที่เป็น FC ของยายบุญเนาะทักทายไปหาพี่น้อง ทั้งอยู่ต่างประเทศทุกประเทศนะคะ ขอบคุณขอบคุณหลายๆที่ มาให้กำลังใจ คอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นโน่นนี่นั่นเนาะ ยายบุญกะ พอมีกำลังใจนี่พี่น้อง เห็นพี่เห็นน้องเฮาให้กำลังใจมาเนาะ มื้อนี้พบพ้อกันช่วงเช้าพี่น้องช่วงเช้า เช้าวันหยังวันศุกร์บ่วันนี้วันศุกร์แล้ววะ ถ้าจำบ่ผิดลืมมื้อลืมเว็นแล้วพี่น้อง มื้อเช้าไปขายของกลับมาแล้ว ไปขายของอันใส่บาตร เจ้าของก็ไปใส่บาตรนำแต่ว่ามื้อนี้ขายบ่ดีดอกขายบ่เบิดเพราะว่าหยังอัน ลูกค้าขาประจำเจ้าของญาติพี่น้องพากันไปบ้านเขาเขาเจ้าไปบ้านเขาเขาเจ้าบ่ได้อยู่ใส่บาตร เงียบ มันเงียบเขาเจ้าไปบ้านเขาฝ้าวบ้านเขาพี่น้อง นั่นล่ะ มาดีก็กลับมา ก็เลยมากินกาแฟละจังสิ เตรียมของใหม่ตัวขายยามแมลงพี่น้องเอ้ย ยาก ยายบุญอยู่หลายบ่มีเวลาฮอดสิเฮ็ดคลิปโน่นนี่นั่นอีหยังเนาะก็เว้ากันก็บ่ได้เว้าจักเทื่อ อันหลายคนก็ถามมาแล้วก็เป็นห่วงว่ายายเป็นจั่งใดแน่ขายของดีบ่ ดูแลสุขภาพเด้อเบิ่งแยงเจ้าของแน่ว่าซั่น ก็ ขอบคุณหลายๆในความเป็นห่วงเป็นใยเนาะความหวังดีความปรารถนาดีจาก ใจของ FC ผู้ฮักผู้อีตนยายบุญแล้วก็ นะคะ ส่งข่าวนะคะไปหาคุณยุพานำในเด้อนะคะของ คุณยุพาที่ อุดหนุนนะคะเหมากับเขาอุดหนุนกับเขายายบุญไว้ ถ้าแจกจ่าย ทำทานให้กับคนที่ ลำบากยากไร้เนาะ เพิ่นเหมาไว้3 มื้อนะคะเพิ่นเหมาไว้3 มื้อนั่นเงินเพิ่นก็โอนมาให้แล้วนะคะ เงินเพิ่นก็โอนมาให้แล้วของคุณยุพานะคะที่เพิ่นเป็นมาดามทางซาอุนะคะ กับเพิ่น จองวันที่เนาะเพิ่นเหมามาจะเป็นวันที่15นี่ก็สิเป็นมื้ออื่นนะคะมื้อแลงเฮาก็สิเตรียมสั่งของมาเพิ่มแต่ก็สิเฮ็ด ส่วนหนึ่งก็คือขายส่วนหนึ่งก็เฮาก็สิแจกจ่ายไปเนาะของคุณยุพาเพิ่นเป็นวันเกิดนะคะเป็นวันเกิดครอบครัวเพิ่นมี3คนพ่อแม่ลูกคือเกิดเดียวกันเกิด เดือนเดียวกันเบิด อันวันที่15วันที่24แล้วก็วันที่29นะคะเพิ่นเหมากับข้าวมามื้อละพันพี่น้อง ยายบนก็สิเฮ็ดให้ตามที่เพิ่นระบุมานะคะมื้ออื่นนี่จะเป็น วันแรกนะคะของวันเกิดของคุณยุพาเนาะ แล้วก็วันที่24นะคะของลูกสาวหรือวันที่29ของแฟนเพิ่นหรือหยังเนี่ยล่ะเดี๋ยวสิเข้าไปเบิ่งรายละเอียดอีกเที่ยนึงนะคะแต่ว่าที่เพิ่นโอนมาเหมาไว้ให้แล้วนะให้ยายบนแจกจ่ายทำทานไปนะคะเพิ่นเป็น เพิ่นอยากเฮ็ดบุญ เพิ่นอยากเฮ็ดบุญเฮ็ดทานล่ะพี่น้องนั่นล่ะ แล้วก็เมื่อคืนก็ขอบคุณนะคะสำหรับ ขอบคุณสำหรับพี่นัทนะคะพี่นัทที่อยู่อเมริกานะคะ เราสั่งนะคะเราสั่งเสื้อผ้าจากช่องของบุมน้อยร้อยเอ็ดนะคะ เราก็ ส่งมาให้ยายบน เป็นเสื้อแบบเสื้อ กีฬานะคะที่เสื้อทีมกีฬา นะฟุตบอล พวกฟุตบอลโลกนี่ล่ะเนาะ นั่นละแล้วไทยแล้วแคปหน้าจอรูปมาให้เบิ่งนะคะแล้วสั่งสามเสื้อสามเสื้อสองโตกางเกงตัวหนึ่งเป็นสามเนาะเสียงว่า เราส่งมาในสื่อของยายบุญ ให้ฝากให้ยายบุญเป็นสะพานบุญเอาไปให้น้องจุกนะคะน้องจุกที่ยายบุญนั่น เอาเข่าเอามาม่าเอาปลากระป๋องเอาเงินไปให้ที่เป็นของคุณท่านนะคะที่เพิ่นฝากมาตั้งแต่อาทิตย์ก่อนๆนั่นที่ยายบุญเอาไปมอบให้นะเนาะ บัดนี้ เมื่อคืนนี้นะคะพี่นัทเราก็เลยเบิ่งเราพึ่งแต่สิมีเวลาเนาะเราเลยไปเบิ่งคลิป แล้วก็เลยอีตนแล้วก็เลยสั่งเสื้อผ้านะคะสั่งเสื้อผ้าจากช่องบุมน้อยร้อยเอ็ด ฝากมาในสื่อของยายบุญอันนี้เสื้อใส่อยู่นี่กับพี่นัทนี่เพิ่นสั่งมาให้พี่น้อง เสื้อที่ยายบุญใส่อยู่นี่กับพี่นัทเพิ่นสั่งมาให้ ถึงจุดนอนถึงหยังล่ะถึงของลูกสาวถึงผ้าเช็ดตัวหยังสิแล้วก็ ฝากมาให้ผ้าเช็ดตัวของลูกของหลานของพ่อของยายบุญนะพี่นัทแล้วก็ฝากมาให้ เสื้อผ้าของกินของกินของหยังสิแล้วก็ฝากมาให้ เราอยู่เมืองนอกแต่ว่าเราไปสั่งของในไทยแล้วก็โอนมาจังซี่นะแล้วก็ให้เขาส่งมา อันซื้อเฮาที่อยู่เฮาจังซี่นะพี่น้อง นั่นล่ะบัดนี้เราก็เลยไปเบิ่งคลิปเห็นคลิปของน้องจุกที่ยายบนเอาของไปให้นั่นล่ะ เอาของไปให้กา ที่เป็นอัน ผู้ใจบุญเพิ่นเฮ็ดทานมาเพิ่นเฮ็ดบุญมาพี่น้อง ก็เป็นของ คุณตาลเนาะคุณตาลน่ะก็เป็นเงิน500เป็นข้าว10 กิโลจังซี่ยายบุญก็ไปเฮ็ดให้แล้วมานี่ก็เลย พี่นัทเพิ่นเห็นมันก็เลยส่งเสื้อผ้าแต่ก็ยังบ่ฮอดเนาะก็บ่รู้ว่าสิฮอดมื้อใด ก็ต้อง ขอบคุณเนาะก็ขอบคุณแทนพี่แทนน้องจุกเนาะที่พี่นัทเพิ่นมีน้ำใจ ฝากของมาให้ น้องจุกเดี๋ยวมันฮอดแล้วยายบลก็สิเอาไปเฮ็ดให้เพิ่นตามความประสงค์ของเพิ่นเนาะ ยายบลเป็นสะพานบุญผ่านให้เล่าแล้วว่าพี่ว่านในเด้อว่าซั่น พี่ว่านแน่เป็นสะพานบุญให้พี่แน่ว่าซั่นเอาอันเสื้อผ้าอันที่พี่สั่งน้ำบุ๋มหน่อยไปให้น้องคนนั้นแน่น้องอีหยังดอกเรา จำชื่อบ่ได้น้องจุกนะคะเราซื้อน้องจุกเนาะ ที่อยู่อันท้ายบ้าน นะบ้านติดคลองอยู่ผู้เดียวหั่น หั่นล่ะ ตอนนี้แกไปรับจ้างแกไปอัน ไปเฮ็ดงานกับอันพวกเฮ็ดหนทาง
ในบ้านมาใส่ดีในบ้าน
ออกหน้าอ่อนไปหน้าไปบ้านปุ๋ยบ่มีผู้อยู่สิแม่นพญาหลอดพญาหลอดบ่แม่นเราสิไปเฮ็ดงานนั่น วางทอน้ำเขานี่บ่มีบางผ้าพญาวอนไปบ้านปุ๋ย
ตัวว่านอันเอารถยังไป
เอาซาเล้ง
ไปซาเล้งไปว่านปุ๋ยแล้วสิว่านของมื้ออื่น
แล้วบ้านปุ๋ยลองพื้น
อัน เดี๋ยวขาไก่มาให้เรา
โอ้จังมา
บาทวะ
สวยๆจังหน่อยอันมันได้3 โล 3 โล 6 ขีดถึง 7 ขีดนี่แหละ เรามาสั่งอยู่นี่แหละ3 ตัวน่ะมันได้ตัวละโลกว่าตัวละโลหั่นนะ
อันแล้วถามเราอยู่ว่ามันขึ้นจักบาทเราก็บ่บอกวางไหน
อันโลละ80ปานนี้เพิ่นเฮ็ดให้พร้อมบ่
100
เพิ่นคันคิดให้พร้อมมันคิดโลละ 100นั่นล่ะก็บวกเอา
โลละ100
ก็โลละ100ก็
7 ขีดก็สิ70 บาทตัวเนาะเห็นบ่
ก็อัน
โลละ100
แม่นนั่นล่ะ
70 บาทก็สิ370
7 ขีด 8 โลละ80
ก็บ่ค่าเฮ็ดพร้อมนะ
โอ้เออ
ค่าเฮ็ดพร้อม
นั่นล่ะบวกกันก็จังมักจ่ายแล้ว
370
จังมาจ่ายแล้ว
เดี๋ยวคุณเอามาแล้วให้นะ
เออนั่นล่ะแล้วหมดแรงพุ่นละอันสวยๆเราจังสิมา อยากมาถามหากัน เดี๋ยวเงินมาจ่ายค่าไก่ อันยายบนก็น้ำเพิ่นเหลืออยู่ไก่พออยู่นี่กะ ไก่สิเบิดแล้วล่ะ ตัวใหญ่ๆตัวที่มันกินได้ใส่ได้ เพราะว่าอันเฮามาเฮ็ดเป็นกับข้าว ไก่พันธุ์เฮาก็บ่อยากเอาพี่น้องเอาไก่บ้านมาแกงใส่วุ้นเส้นแกงใส่ บักกันดอกแฟงฟักแฟง ฟักแฟงเขียวฟักเขียวเฮานั่น ก็ผู้เฒ่าเพิ่นก็มักถ้าเป็นไก่พันธุ์ เฮาก็เน้นที่เอามาทอดชุบแป้งทอดเอาเป็นโค้งเป็นหยังสิโค้งไก่ อันเอาโค้งไก่มาชุบแป้งทอดจังซี่ได้อยู่ แต่ว่าคันเอามาต้มแกงสิมันเลี่ยนมัน เฮาก็เลยใส่แบบว่าเป็นไก่บ้านเอา ก็สิเอาขาไก่มาให้กันซั่นหั่นล่ะยายบนก็ เฮาก็สิ ทำตามจุดประสงค์เนาะตามความต้องการของ FC ผู้เพิ่นมีใจบุญพี่น้อง เพิ่นให้เฮาเป็นสะพานบุญเฮาก็ยินดีล่ะเนาะเฮาก็ได้บุญนำกันจังซี่นะ ยายบลก็เฮ็ด กับข้าวขายก็มีคนอุดหนุนมีคน แบบว่า ให้เป็นสะพานบุญคือเฮาเฮ็ดขายอยู่แล้วมีคนเหมาแล้วก็ให้แจกจ่ายนี่ก็เป็นบุญของเพิ่นแล้วก็เป็นบุญของเฮานำเฮาก็ได้เงินพร้อมเฮาก็ได้เป็นสะพานบุญให้เพิ่นพร้อมจังซี่นะพี่น้อง อันแนวใดเฮาพอแจกจ่ายได้ตืมกันไปเฮาก็ตืมไปเฮาก็ซอยกันไป เฮาก็บ่เน้น ในการที่ว่าค้าขายเกินไปกำไรเกินไปจังซี่นะพอได้ทุนต่อไปแล้วก็กำไรมันเฮาได้กิน พี่น้องทุนบ่หายกำไรเฮากิน ก็ถือว่าโอเคนะคะเฮาบ่ได้หวังร่ำหวังรวยอีหยังดอกเพราะว่า เฮาก็ค้าขายแบบนี้เฮาบ่ได้เปิดร้านแบบ ใหญ่โตบ่ได้ลงทุนอีหยังมากมายเฮาลงทุนแค่หลักพันหลักร้อยหลักพันพี่น้อง เฮาก็ได้ซ้ำนี่ล่ะ ถ้าเฮาบ่ขายมื้อหนึ่งสองมื้อสร้างสิกะ เฮาก็ต้องจกทุนไปซื้อกินไปใส่จ่ายมันก็เบิดไปจังซี่นะ ยายบุญก็เลยว่าเด็กก็อยู่ซื่อๆถ้ามื้อใดเฮายากหรือเฮาบ่อยู่ดีมีแฮงอีหลีเฮาก็ยังค่อยพักจังซี่ตั้งแต่พาเทศมาคือเฮาพักเฮาก็พักเฉพาะ เฮามีธุระไปว่านเขาว่านหยังจังซี่จังหมู่บ้านนี่ก็ไปว่านเขาให้น้องเขย ก็จ้างคนไปว่านเฮาก็ไปดูแลพอเสร็จจากตรงนั้นเฮาก็มาเฮ็ดงานของเฮาต่อคือเก่า มื้อวานนี่รู้สึกว่าบ่มีแฮงในหมู่บ้านพี่น้องเพราะว่าอากาศมันร้อนแฮงเราบ่รู้ว่า เฮากินน้ำแข็งน้ำแข็งอ่ะมันบ่ฮู้ว่ามันสะอาดบ่สะอาดเอาน้ำแข็งใส่น้ำกิน ซึ่งน้ำแข็งนั่นอยู่ร้านน่ะมันขวนถังแล้ว บัดนี้เฮาเอามาใส่น้ำ กินแล้ว ก็หายน้ำเนาะมันร้อนเนาะ กินอากาศร้อนๆมันเฮ็ดให้ท้องปั่นป่วนท้องเสียเมื่อวานนี่เป็นเข้าห้องน้ำบ่อยเป็นถ่ายท้องเลยเมื่อวานเมื่อคืนก็นอนบ่หลับ นอนบ่หลับมา2 คืน 3 คืนแล้วพี่น้องเมื่อคืนยายบุญนอน บ่หลับยายบุญนอนคุยโทรศัพท์เนาะกับพี่นัทก็ตั้งเที่ยงคืนแล้วเด้อ เที่ยงคืนก็มาตื่นตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตี 4ก็รู้สึกวินวินก็เลยพอนาฬิกาปลุกตี 4ยายบุญก็บ่ลุกก็มาลุกตี 5สายๆเฮาก็เฮ็ดน้อยเดียวกับเขาเฮ็ดน้อยเดียวอย่างละ9 ถุง 10 ถุงพอได้ไปใส่บาตรนำ ก็ขายบ่เบิดเด้มื้อนี้ขายบ่ได้เงินบ่กี่บาทดอก ก็บ่เป็นหยังเนาะเฮาก็เอาไปกิน มื้อแลงเดี๋ยวบ่ายๆเฮาก็จะเตรียมของใหม่ ไปขายตอนแลง นั่นล่ะพี่น้องเฮาก็มาเว้าสู่กันฟังเนาะ บอกฝากข่าวนะคะถึง คุณยุพานะคะที่ เพิ่นเหมากับข้าวไว้แล้วสิให้เฮ็ดแจกจ่ายวันที่15ก็คือมื้ออื่นเนาะ เฮาบ่ได้ลืมเด้อนะคะยายบลบ่ได้ลืมดอก แต่มันยังมันถึงวันเฮาก็เลยบ่อยากมาเว้าเฮาก็บ่อยากอีหยังหลายเนาะ ก็ หายฮอดมื้อเฮาก็สิเฮ็ดให้ตามความประสงค์ของเพิ่นนะคะ ตามเจตนารมณ์เพิ่นให้มันเรียบร้อย นั่นล่ะแล้วก็ขอบคุณพี่นัทนะคะ ขอบคุณพี่นัทนะคะ ขอบคุณแท่นน้องจุกนะคะ ที่ ซื้อเสื้อผ้าแล้วก็ส่งมาให้ยายบลเอาไปให้เนาะเดี๋ยวฮอดแล้วก็เดี๋ยวยายบลเอาไปให้สิถ่ายรูปแล้วก็สิส่งให้เพิ่นเบิ่งเนาะเพิ่นก็สิได้มีความแบบว่าปิตินะภูมิใจจังซี่นะก็คือบุญนั่นล่ะความปิติความ ดีใจที่เฮาได้ซอยเขาหั่นล่ะอันเพิ่นก็สิได้มีความสุขเนาะอันเป็นบุญ หั่นล่ะมื้อนี้ยายบลก็สิขอจบคลิปไว้ซ้ำนี้ล่ะมื้อนี้มาเว้าเรื่องราวต่างๆมาล้ำจามจาพี่น้องเนาะ ชีวิตกิจวัตรประจำวันให้ฟังนะคะ ตามนั่นล่ะพี่น้องก็สิได้ไปหาเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่กินข้าวกินปลา เตรียมของไว้ถ้าขาย สิเฮ็ดสมหมูสมหยังอันเวลาเฮ็ดกับข้าวก็อยากถ่ายให้เบิ่งอยู่ดอกพี่น้อง อยากถ่ายให้เบิ่งอยู่แต่ว่าคันลูกสาวว่างจังสิได้ถ่ายเพราะว่าคันเจ้าของถ่ายเองน่ะมันเฮ็ดบ่ได้ มันบ่สะดวกพี่น้องเนาะเอาตามนั้นเนาะเดี๋ยวจังใดจังค่อยว่ากันอีกเทื่อนึงสวัสดีค่ะบ๊ายบายขอบคุณหลายๆค่ะ